khởi okay khởi khởi ừ oh, điกด yang nhủ, phải đi, phải đi, phải đi, phải บอกว่าเลยบอกว่าอะไรไหมพร้อมพร้อมยังมีกระจายได้พอรู้แต่อะไรไม่รู้อะไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลยรู้แต่แพร่เลยนเลือดของเยอะมากบัตรีไรเปล่าแกงยากเขาดูแลกระเป๋าด้วยบัตรทีไรเปล่าใจเย็นยากเขากระเป๋าเต้นอ่ะก็มีเขา มาเป็นยาไปยาไปยาวันหนอ่งยาประนกระจายต่ละออกม้ยารถเนยมไม้ยังมีหมวกสใบ ไอ้ไอ้รเมีหมวกนแล้ว่ฝั่งฝั่งนี้มีแต่เลือดนะฝั่งนี้เออเอาเอาใส่ยาลงหนีบ่ะยีกรนะยังมีอยู่ยังมีอยู่เอาพริกเลยพริกเลยพริกพริกเาขึ้นรถไปก่อนเดี๋ยวไปสับเปลี่ยนพี่้างรององ่ส đẹp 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 เพว่ีหมวกมาตบไปหมวเปลี่ยนเลยนะหมวกลแจสับเปลี่ยนไปเลยนะใครขึ้นไป่ต้องขึ้นต้องขึ้นแจแแแนแนงรการฮัลโหล